ทริป touring ล่าสุดนะคะของ Greenhorn Bicycle Project เราได้เอาเจ้า Blacksnow Granite สี New York Taxi Yellow ไปออกทริปมานะ แล้วก็วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังว่า 5 component ที่เราคิดว่ามัน work มากๆกับการไปออกทริปแบบนี้ ซึ่งมันก็มีวันที่โหดมากๆที่เราต้องขึ้นประมาณ 2,000 เมตร ไต่เขาประมาณ 2,000 เมตรเนาะขึ้นไปอยู่ประมาณสูง 2,600 เมตรจากระดับน้ำทะเล เรารอดมาได้ยังไงนะคะ แล้วก็ component ไหนที่เราคิดว่าเด็ดที่สุด 5 ตัวไปดูกัน อันดับแรกเนี่ยขอไปที่ตัวยางก่อนเลยช่วงล่าง เพราะว่าทริปนี้เนี่ยมีการบรรทุกน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะแบกไปประมาณสัก 15 กิโล ใช้Schwalbe Marathon 365 ยางมันมีความหนาและ firm มากๆนะคะ ตัวนี้กาดกันหนามระดับ 6 นะ ก็ในทริปนี้เนี่ยไม่มียางรั่วแม้แต่อย่างใดนะคะ ก็คือ firm มาก แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือมันรองรับการบรรทุกน้ำหนักได้เยอะแบบไม่ย้วยนะคะ แก้มยางเนี่ยไม่มีอาการย้วยเลย ก็ถือว่าเป็นยางคุณภาพสูงสำหรับการแบบเอาจริงเอาจังนะ ออก touring ทางไกลตัวนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าถึงแม้จะไปในสภาพเส้นทางที่ไม่ค่อยดีเนี่ย มันก็ยังไปได้นะคะ สมมุติว่าต้องลง gravel บ้าง แต่ว่ารอบนี้ส่วนใหญ่เราไปทาง pave หมดก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ item ตัวที่ 2 นะ ที่ชอบมาก ๆ เวลาออกทัวร์แบบนี้ก็คือตัวเบรก เราใช้เบรกของ TRP Spike นะคะ ซึ่งคือทริปนี้มันเป็นทริปที่มันมีการขึ้นเขาแล้วลงเขาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มีการใช้เบรกเยอะพอสมควรเลย เราก็จะต้องตรวจเช็คเบรกกันทุกวัน แล้วก็ตั้งจูนปรับผ้าเบรกถ้ามันลึกไปแล้ว ซึ่งตัวนี้TRP Spike นะคะ ก็สามารถที่จะปรับผ้าเบรกโดยใช้ประแจเบอร์ 3เนี่ยได้จากทั้งสองทางเลยนะคะ ก็คือซ้ายและขวาเนาะมันก็จะทำให้การตั้งจูนเบรกเนี่ยมันง่ายเช้าที่เราต้องตื่นมาตรวจเช็คเนี่ยมันก็ทำให้เราทำงานได้สะดวกขึ้น แล้วก็การแก้ไขหน้างานระหว่างทางเนี่ยง่ายขึ้นด้วย อันดับถัดมาอันดับที่ 3 นะ ก็คือต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเกียร์นะคะ เกียร์เนี่ยรอบนี้เราใช้ Rohloff Speed Hub ก็คือเป็นเกียร์ดุมนะคะ ระบบการเปลี่ยนเกียร์ 14 เกียร์เนี่ยอยู่ในเจ้าดุมตัวนี้ ข้อดีของ Rohloff เวลาไปทริปแบบนี้เนี่ยก็คืออันดับแรกเลยเวลาเราแพ็คเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าเจ้าตีนผีนะมันจะถูกกดทับ แล้วก็ทำให้เบี้ยวทำให้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันเพี้ยน มันก็ไม่มีอะไรยื่นออกมา แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงที่เกียร์จะเพี้ยน อีกอย่างเนี่ยที่Rohloff มันเจ๋งมากๆเลยเวลาออกทัวร์ประเภทนี้เนี่ยก็คือความเจ๋งก็คือ Rohloff เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนทีละเกียร์แล้วก็ค่อยๆถีบบันได แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนหมุนบิดข้ามเกียร์ได้ทันทีนะคะ ไม่ว่าจะข้ามไปจากเกียร์กี่เกียร์ก็ตามนะอันนี้มันก็ทำให้ง่ายเลยทำให้เวลาทางตรงมาแล้วอยู่ดีๆมันขึ้นเขาอย่างฉับพลันเนี่ยเราก็สามารถบิดปรับเกียร์ลงเบาเร็วๆได้อย่างทันที อย่างที่ 4 แน่นอนก็คือเป็นระบบ Belt Drive Belt Drive การขับเคลื่อนด้วยสายพานนะคะ แทนที่การใช้โซ่ ข้อดีของ Belt Drive เนี่ยก็คือ 1 คือมันไม่มีความเลอะเทอะนะคะไอเนี้ยลงแพ็ครถอะไรอย่างเงี้ยบางทีคราบน้ำมันจากโซ่มันก็จะไปติดตามเสื้อต่างๆไอเนี้ยก็คือจะลดปัญหาตรงนั้นไปเพราะว่ามันสะอาด เพราะว่าสายพานเนี่ยมันไม่ต้องการการหยอดน้ำมันแต่อย่างใดนะคะเราไม่ต้อง worry เรื่องของการต้องหยอดโซ่โซ่แห้งอะไรเลยนะ เพราะว่าสายพานมันอยู่ได้ด้วยตัวมันเองนะคะ ก็อันนี้คือเป็นข้อดีมากๆนะของการใช้สายพานแล้วก็ค่อนข้างจะเงียบด้วย เนี่ย ที่ขาดไม่ได้เลยเวลาไปทริปนานๆแบบนี้ก็คือ ก้นต้องสบายนะทริปนี้เนี่ยเราใช้เบาะ Ergon นะ รุ่น Touring Core Evo นะคะรุ่นนี้ Ergon ST Core Evo สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ ตรงนี้มันก็จะออกแบบมาให้ ตัวความกว้างของเบาะนะคะ มันรับกับ sit bone ขนาดที่ค่อนข้างกว้างเนาะตัวเว้าตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะลด pressure การกดทับแรงกดทับนะ แล้วก็วัสดุที่มันอยู่ในไอเบาะตัวนี้มันค่อนข้างจะแบบแน่น คือมันเป็นเบาะที่ดีไซน์มาสำหรับ touring โดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะแน่นแล้ว firm มากๆ อารมณ์เหมือนเวลานอนแบบนอนเตียงนอนแล้วฟูกมันแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนั้นเลยนะ ก็เป็นเคล็ดลับสุดท้ายที่ทำให้เรารอดมาได้ในทริปนี้นะคะ ผ่านมาด้วยการที่ไม่เจ็บก้นจนเกินไป